สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลครับสำหรับวันนี้เนี่ยบิ๊กแมตช์นะครับสำหรับการแข่งขันในระดับเอเชียครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะลงสนามพบกับยะโฮดารุนทัสซิมนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่สามนะครับในการเจอกันแล้วที่สำคัญครับเป็นเกมเยือนด้วยยะโฮครับจะเปิดรังนะครับต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์เนี่ยภายใต้คนดูที่จะเข้ามานะครับกว่า สี่หมื่น รายนะครับสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมนะครับซึ่งที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าความจุเนี่ย สี่หมื่น นะและที่สำคัญครับบุรีรัมย์ก็จะต้องเดินทางไปแข่งขันนะครับด้วยระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตรในการเดินทางครั้งนี้ซึ่งก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนั่นเองนะครับต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้มีความสำคัญต่อสมาชิกสโมสรฟุตบอลไทยแหละครับเพื่อลุ้นโควต้าให้มันเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆหนึ่งอย่างเลยที่เราจะต้องทำนะครับนั่นก็คือทำตัวเองให้ดีที่สุดและเข้ารอบให้ลึกที่สุดนั่นเองส่วนทางด้านของสโมสรจากจีนก็ช่างเข้าไปก่อนตัวเราต้องเข้ารอบให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสองเกมก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหไม่มีใครยิงกับใครเลยนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองเกมนะครับตอนที่มาเล่นที่ยะโฮเนี่ยก็ถ้าใครจำกันได้นะครับเกมเดือดมากถึงขั้นมีประเด็นนะครับของธีราทรบุญมาทันซึ่งตรงนั้นก็โดนแบนไปแต่ว่าและก็ได้รับอาการบาดเจ็บซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายนะเกมนั้นก็เดือดนะครับมาเล่นที่บ้านบุรีรัมย์เกมก็ค่อนข้างเดือดแล้วก็เป็นฝ่ายบุรีรัมย์ด้วยนะเกือบที่จะเอาชนะได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่คมพอก็ไม่สามารถจบสกอร์แล้วเก็บสามแต้มในบ้านได้ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่มันโหดและหนักหนากว่าเกมแรกแน่นอนครับยะโฮเนี่ยห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับและเขาเป็นแชมป์แล้วเรียบร้อยนะครับเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึงสี่เสมอแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับจากสถิติที่ขึ้นมา last five หรือว่าห้านัดหลังสุดนะครับยิงสิบสามเสียไปสามประตูขณะที่บุรีรัมย์ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสามแพ้ศูนย์นะครับยิงแปดเสียสี่โอ้โหยิงน้อยกว่าเสียมากกว่าโอ้เรียกว่าไปกลับกันเลยทีเดียวอะแต่ถ้าจะให้ดูเนี่ยเกมทุกเกมหรือว่าบอลทุกนัดเนี่ยมันก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับและซึ่งเป็นเกมใหญ่เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าลองมาดูประเด็นนะครับจากนัดที่แล้วต่อยอดมาถึงนัดนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สุพนัทเหมือนตาครับเอาตรงๆเกมนัดที่แล้วเนี่ยโดดเด่นกว่าทางด้านของไอมานเยอะมากไอมานจะเด่นประมาณสักช่วงช่วงสิบนาทีแรกหลังจากนั้นครับเป็นสุพนัทเหมือนตา ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งกันทางตรงเลยนะในมุมทางด้านของฟุตบอลในมุมการตลาดในมุมความ popular เพราะว่านั่นคือดาวรุ่งมาเลเซียที่บอกกันว่าเฮ้ยคล้ายๆกับสุพนัทก็เป็น stage เดียวกันนะครับอายุน้อยเป็น wonderkid โชว์ผลงานดีและทั้งคู่มาเจอกันในนัดชี้ชะตาแล้วครับแต่ว่าก็ต้องบอกนะครับว่าสุพนัทเหมือนตานี่คือผู้เล่นพรสวรรค์สูงของอาเซียนแหละครับและก็มีสถิติต่างๆมากมายนี่ไล่มาเป็นหางว่าวครับแสงสปอตไลท์สาดส่องมาที่สองคนนี้แน่นอนในเกมนัดนี้ครับแต่ถ้าพูดถึงเลกแรกสุพนัทก็โดดเด่นกว่าครับแบบเห็นได้ชัดทั้งเลี้ยงทั้งจ่ายทั้งกระชากร่วมเล่นกับเพื่อนความเข้าใจเกมหาโอกาสจบสกอร์ต้องบอกเลยครับว่ายังเหลือนัดนี้ครับที่เจ้าตัวจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าดีกว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้ารอบนะครับ ส่วนยะโฮเนี่ยเกมแรกอ่ะถ้าพูดถึงนะประเด็นที่สองคือเขาไม่ได้กะมาเอาชนะเขากะมาเอาแต้มนะครับตลอดเก้าสิบนาทีเลยนะครับหรือว่าสิบเอ็ดตัวจริงของเขาเนี่ยจัดมาเนี่ยแทบจะบอกได้เลยนะครับว่าเอาตัวรับมาเล่นนะครับแนวรับเนี่ยใช้หลังสามต่างชาติซ้ายขวาไม่ต้องขึ้นกลางก็ใช้อัลเซโมเป็นตัวรับบอกได้เลยครับว่านี่เน้นแต้มแบบสุดๆนะครับเน้นความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็อินซ่าเนี่ยกัปตันทีมบอกได้เลยครับว่าเขาควรจะโดนใบแดงเกมนัดที่แล้วตัดบอลเตะขาสกัดแข้งบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมของยะโฮเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าเตะแล้วก็ไม่ฟาวไม่โดนเหลืองไม่โดนแดงนะครับแล้วมาเล่นเกมหนักใส่อีกแบบนี้บุรีรัมย์เสียเปรียบซึ่งเกมนี้เนี่ย จะกลับไปเล่นที่ยะโฮ โอ้โหกุนซืออย่างเฮกเตอร์บิโดกลิโอเนี่ย head coach เนี่ยเขาบอกว่ามองถึงการเล่นแค่เก้าสิบนาทีนะเขาไม่อยากต่อเวลาเขาไม่อยากยิงจุดโทษนะครับก็ต้องบอกแหละครับว่ามาแบบนี้ก็จอมเขี้ยวเป็นโค้ชจอมเขี้ยวอีกคนนึงนะครับแต่แท็กติกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนนัดแรกหรอกครับนัดนี้มาเนี่ยไม่เล่นรับแล้วครับไอ้กลางรับไอ้กองหลังหรือว่าซ้ายขวาเนี่ยเขาเติมจัดเต็มแน่นอนและเขาบอกเน้นย้ำด้วยนะว่ายี่สิบนาทีแรกจะต้องทำประตูให้ได้โอ้โหพอฟังแบบนี้แล้วบอกได้เลยครับว่าเหนื่อยแต่ว่าบุรีรัมย์อ่ะถ้าคุณสวนมาบุกมาเยอะๆเจอสวนทีเดียวคุณสลบนะผมบอกเลยครับมันก็ไม่ง่ายคือถ้ามาประมาทอยากจะมายิงบุรีรัมย์แต่เนิ่นๆน่ะผมบอกได้เลยครับว่าถ้าทำแบบนั้นอาจจะเป็นหนทางสู่ความตายแต่หนึ่งอย่างเลยจากเกมที่แล้วที่ผมเป็นห่วงมากสำหรับบุรีรัมย์เนี่ยก็คือบัวเกียคือมีครบทุกอย่างจริงมาแล้วก็เหมือนมาแบบเป็นแพ็กเกจอะพร้อมใช้งานแข็งแรงอึดถึกทนพักบอลนะครับแล้วก็มีความ เต็มที่เต็มร้อยใส่หนักนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาขาดหายไปก็คือความคมคือถ้ามันไม่คมเนี่ยบอลเอเชียเนี่ยมันมีโอกาสไม่กี่ทีอะครับมันต้องทำให้ได้โอ้โหและคราวที่แล้วนี่ไม่รู้กี่กี่ครั้งอะที่เจ้าตัวพลาดเข้าไม่ถึงบอลยิงวืดเตะผิดนะครับยิงออกเงี้ยมันมีทุกอย่างเลยนะครับสำหรับโบเกียซึ่งต้องบอกนะครับว่าตรงนี้ต้องแก้ไขให้ได้ในเกมนี้ด้วยนะอย่างนั้นเขาจะไม่มีโอกาสแก้ตัวกับในรายการ ACL แล้วเช่นเดียวกับบิโซลี่ครับถ้าหากว่าได้ลงสนามเป็นตัวจริงคงจะต้องเป็นตัวจบให้กับบุรีรัมย์แหละนะฮะต้องใช้โอกาสไม่เปลืองแล้วก็พยายามฉายแสงล่างทองให้ได้ขณะที่มานั่งสำรองอันนี้อาการน่าเป็นห่วงของยะโฮเนี่ยมาแบบเต็มๆคือถ้าดูจากเกมแรกเนี่ยพวกเขามีครบอะนะครับมีทั้งดาวดังจาก เอซีมิลานซามูกัสติเยโคเงี้ยคอดี้เออเบรกอนนะครับหรือจะเป็นตัวแบบ local อัฟรีไฟซาลจอร์ดี้อัมมัด ควนมูนิสเงี้ยหรือแม้กระทั่งเฮเบตี้เฟนันเดสนะครับยังเป็นตัวสำรองเลยมีโมราเอสโรดิเกสคือพวกนี้ใช้ได้ทุกคนนะครับเชนลอรี่อย่างเงี้ยโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มแต่บุรีรัมย์เนี่ยตัวสำรองอ่ะอย่างสุภชัยใจเด็ดอย่างเงี้ยลงมาไม่สามารถสร้างทีเด็ดเสกสรรราตีจะใช้ได้จริงไหมนะครับสัสลักษณ์ไหประโคนนะครับเจฟเฟอร์สันทาบินาร์นะครับลีออนเจม แล้วก็พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลคือของเราไม่ใช่ว่าแบบมันแย่นะแต่คือดูของเขานี่คือแบบมันระดับแบบโอ้โหตัวสำรองตัวจริงอะนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์คงจะต้องหมุนเวียนแล้วก็ใช้งานตัวผู้เล่นให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดซึ่งในการแถลงข่าวล่าสุดเลยเนี่ยนะครับกุนซือปราสาทสายฟ้านะครับก็เปิดเผยนะครับว่าเกมนี้นะเจอมาสองรอบแล้วนี่นัดที่สามมันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะครับเราก็เน้นแท็กติกของเราอ่ะไม่ต้องไปดูของเขาละนะครับพอรู้แล้วว่าเขาเล่นยังไงเราต้องทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำให้ได้ดีที่สุดนะครับและเรื่องแฟนบอลจะมากดดงกดดันเขาบอกว่าชินแล้วนักเตะหลายคนมีประสบการณ์มากในบุรีรัมย์ก็มีแฟนบอลเยอะไปเยือนในบอลไทยก็แฟนบอลเยอะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่น่าจะรับมือได้นะครับแล้วก็ต้องพร้อมเล่นเก้าสิบนาทีไม่ว่าจะเก้าสิบต่อเวลาหรือยิงจุดโทษทางบุรีรัมย์ซ้อมมาหนึ่งอาทิตย์เขาบอกว่าเขาหยุดมาเขาเตรียมตรงนี้มาเลยบอลมันจะยืดเยื้อแค่ไหนพร้อมสู้ขณะที่เคนเนตดูเกราเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าแอบถือพาสปอร์ตไทยนะครับเจ้าตัวก็คงจะแบบพร้อมเต็มที่นะครับอยากจะให้แฟนบอลชาวไทยเนี่ยเข้าไปเชียร์เรื่องอื่นๆอาจจะต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการว่าสามารถทำอย่างไรได้ไหมในการย้ายสัญชาติหรือว่าต่างๆนะอันนี้ mark เอาไว้เพราะว่าเงียบเหลือเกินนะขณะเดียวกันครับทางกุนซือยะโฮเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้อย่างที่ผมบอกไปว่าแค่เก้าสิบนาทีต้องจบแล้วไม่อยากยืดเยื้อพอยืดเยื้อไปเนี่ยอาจโดนบุรีรัมย์ได้ นะครับแล้วก็ยอมรับว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมที่ต่อสู้ด้วยยากมากนะครับออสมารอสเป็นคนที่มีแท็กติกเยอะสู้แมตต์ต่อแมตต์นะครับแต่ก็ไม่ได้หนักใจนะสุดท้ายทุกอย่างจะออกมาเป็นยังไงก็คงจะต้องวัดกันในเกมที่จะเกิดขึ้นวันนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันช่วงหนึ่งทุ่มนะครับคืนนี้ห้ามพลาดบุรีรัมย์ไปเยือนทางด้านของยะโฮดารุนตาซิมเกมนี้มีมูลค่า สิบสี่ ล้านบาทถ้าหากได้ผ่านเข้ารอบรวมไปถึงค่าสัมประสิทธิ์ที่จะสามารถแซงจีนและต้องแช่งให้จีนแพ้แล้วตกรอบนะครับแล้วไทยทำผลงานได้ดีและถ้าเข้ารอบต่อไปนัดหน้าค่อยว่ากันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลอยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมครับติดตามกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ